ำเดียวฟังกัน ตะกี้เขาอีกหนึ่งเขาแจนดักอยู่ฟังกันนะบ่
เออ เป็นอีหลีนะแม่เนาะ
ฮะ เอ้ย ว่าจะรีบไล่มาเป็นนี่เลยนะ กูคือรถใหญ่ละไป
เอ้ย อันนี้ของแท้
ฮะ
เฮ็ดคือมึงหนึ่ง
เอ๊ะ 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 ก็เลย โอ้ย ไปตรงไหนได้ ไปตรงไหน เสียงเป็นซี่เสียง ตะกี้กัน เขาไป เขายังไงกันไปกินน้ำเนี่ยกูนะ
รวมไปเบิด
ไปลองจ้า อีหลีได้บ้า เขาไปเองเขาน่ะ
เราบอกสิอีหลี
อ้าว ก็ว่าจะชี้ตาอยู่บ้านไอ้เอ๊ะ ก็ได้ มาดูได้พอดี
เอาเสียงปกติด้วยบัดนี้
ฮะ อีหลีแล้ว
เขาไปเอง เขายังไง ตะกี้กับปองนะ ไปยิงนกยิงหนู ก็แวะไปกินน้ำอยู่เถียงนะบ่ มันพี่ก็มาก็อยู่เถียงแล้วว่าตะกี้กันนำนาไหนนอนนาเลยตะกี้กันนอนนาเลย ตะกี้กันนอนนาแล้วก็นอนกับเมียกันก็นอนอยู่นานะบ่ เออ ตะกี้เพื่อจะกินน้ำก็ไปโยกน้ำอยู่นะบ่ โยกน้ำอยู่นากันนะบ่กิน อีหลีนะบ่เท่า